สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Aiyarin Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ได้ช็อกโกแลตดูไบเซเว่นมาแล้วค่ะทุกคน รอนานมาก ไหนใครเคยลองแล้วบ้างคะ เราเพิ่งจะได้ลองค่ะ แล้วก็อันนี้มาใหม่ค่ะในเซเว่น เป็นของ อ่า อะไรนะ ที่เขาฮิตๆกันนะคะ ที่ว่ามีน้องหมีเนย เป็น เป็นปก เราได้มาสองอันนะคะ เป็นอันนี้เป็นมาการองค่ะ บูเช่ช็อกโก้ เป็นมาการองหมีเนยนะคะ อันนี้ บันนี่วิปครีม ได้มาสองตัวเดี๋ยวมาลองกันค่ะ แต่แต่แต่ขอลองอันนี้ก่อนเลย แกะเลย ก่อนเราจะได้นะคะทุกคน เมื่อก่อนไปรอห้าทุ่มเที่ยงคืน ไม่เคยได้กินเลยค่ะ ไม่เคยทานเลย ใครลองแล้วบ้างคะ เป็นยังไง ลองมาแชร์กันได้นะคะ ว้าว เออกลิ่นมันเหมือนเคยกิน อะไรนะ มันเหมือนเคยกินนะคะทุกคน กลิ่นมันนะ ไส้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ โฟกัสไหม ว้าว หนึ่ง สอง ช็อกโกแลตมัน ขอลองอีกคำ มันเหมือน เหมือนอะไรอะบอกไม่ถูกแต่เหมือนเคยกินอะไรสักอย่าง ที่เป็นช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ แต่ไส้อะค่ะทุกคน ทุกคนเคยกินช็อกโกแลตดูไบใน ซี เจ ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ แต่เราว่าช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตดูไบในของ ซี เจ อะค่ะ อร่อยกว่านะทุกคน ลองไปหาลองกันดูนะคะอืม แต่เราว่าในราคานี้ มันก็โอเคแล้วนะคะทุกคน ยังไม่เคยลอง อันที่แพงๆเลยอะเฟลอะ คิดว่ามันจะอร่อยกว่านี้เพราะว่าเค้กช็อกโกแลตดูไบใน ซี เจ เราเคยทำคลิปลงไปแล้วค่ะในช่องลองไปดู อร่อยมากค่ะ คนละ feel กับอันนี้นะคะ อันนั้นมันจะเป็นแป้งขนมปังอยู่ข้างล่างสุด แล้วก็มีไส้ค่ะ แล้วก็มีครีม แล้วก็เป็นราดด้วยช็อกโกแลตด้านบน อร่อยค่ะ ทุกคนไปลองกันนะคะ อันนี้เราว่าเฉยๆค่ะ แต่ในราคา สามสิบเก้า บาท ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะคะถามว่าอร่อยไหม มันก็อร่อยนะคะ แต่มันไม่ได้ว้าวอะค่ะทุกคนเราว่าของ ซี เจ ว้าวกว่า มีคนเคยรีวิวบอกว่า เหมือนขนมเซี่ยงไฮ้ ใช่เลยค่ะทุกคนคล้ายๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะกรอบกว่า โอเค หมดไปแล้วหนึ่งอัน สำหรับตัวเรานะคะ ความชอบใครความชอบมันเนาะ เราว่าของ ซี เจ อร่อยกว่า แล้วก็ เอ่อแต่ถ้า ถ้าจะบอกว่าสามสิบเก้าบาทได้แค่นี้ก็โอเคแล้วคุ้มแล้ว ก็จริงค่ะ มันแล้วแต่ความชอบของบุคคลนะคะทุกคน บางคนอาจจะบอกว่าอร่อยก็ได้ต้องไปลองนะคะ เราเพิ่งเคยลอง ต่อไป หมีเนยหมีเนยว้าว น่ารักมากเลยอ่ะ อืม เป็นแป้งนุ่มๆนะคะ หนึ่งสอง อืม อันนี้เป็นไส้ครีมนะคะ ครีมจะหวานหวาน หวานเลยอะ แป้งเขาจะเป็นแป้งนิ่มๆค่ะแต่ว่าไม่ได้นิ่มแบบเหมือนขนมปัง เออไม่ได้นิ่มเหมือนเค้กนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆขนมปังค่ะ แต่นุ่มกว่าขนมปัง สำหรับคนชอบกินหวานอาจจะชอบนะคะ อันต่อไปค่ะอันนี้เป็น ไส้ช็อกโกแลต เขามีสองไส้นะคะ ไส้ละสองลูกค่ะ อืม อืม ช็อกโกแลตอร่อยค่ะ ไม่หวานมาก ตัวไส้ครีมจะหวานนิดนึงนะคะ อืม อันนี้ดีเลยค่ะ อืม เราชอบไส้นี้ค่ะ อร่อย ต่อไป บันมิลค์วิปครีม อืม หอม ว้าว ไส้ครีมครีม อืม หอมเนย อืม เหมือนเคยกิน เหมือนเคยกินรสชาตินี้เลยค่ะ แต่นึกไม่ออกว่าอะไร เป็นครีมเนียนๆนะคะ นุ่มๆ อืม อันนี้ อันนี้อร่อยค่ะ ไม่หวานมาก อืม สามตัวนี้ใครเคยลองแล้วบ้างคะ คอมเมนต์มาค่ะ อร่อย เขาให้ไส้เยอะนะคะ อืม เราจำราคาไม่ได้แล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจว่า อันนี้ยี่สิบเก้า อันนี้สามเก้า หรือว่าสามเก้าทั้งคู่นะคะ น้องหมีเนยไปหาลองกันค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะ